การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแชทสีชมพูของคนแอบรัก เรื่องนี้มาจากหัวข้อแอบรักคนในแชท ซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยแนะนำกันมามากมายหลายคนเลยนะคะ ขอรวมให้ไปเลย และอีกหัวข้อที่นำมา mix รวมไปเลยนั่นก็คือรักสุดใจพี่ชายสุดหล่อที่แนะนำมาจากน้อง Little Tulip ค่ะ สัปดาห์นี้ยังไม่ลงซีรีส์ยาวนะคะ เนื่องจากว่าพี่ค่อนข้างยุ่งนะ ฉันชื่ออิโซ ฟังดูแล้วเหมือนสาวญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะ ก็คุณแม่ของฉันน่ะชอบอนิเมะญี่ปุ่นเป็นที่หนึ่งเลย งานอดิเรกในช่วงวันหยุดของฉันก็คือการเล่นแชทบอร์ด ฉันสวมบทบาทเป็นแม่มดน้อยในภาพยนตร์ดังเรื่องหนึ่ง และส่วนอีกฝ่ายที่เป็นผู้ชายที่ฉันกำลังคุยด้วยอยู่นั้น เขาก็สวมบทบาทเป็นพ่อมด ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนี้ ถ้าทุกคนกำลังคิดว่าฉันเป็นสาวน้อยที่ติดโซเชียลแล้วก็ไม่ใช่นะ ฉันติดคนในนั้นต่างหาก ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมบทสนทนามันหวานหวาน ก็พวกเราต้องเล่นเป็นคนรักกันตามบทบาทในเรื่องนะสิ กฎของการเล่นบอร์ดก็คือต่างคนต่างจะไม่บอกตัวจริงซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่าฉันจะอยากรู้มากเลยก็เถอะว่าเขาเป็นใคร อุ๊ย พี่ทำโทรศัพท์มือถือหล่นนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไร มันก็เก่ามากแล้ว เร็วๆนี้ก็ว่าจะถอยใหม่แล้วล่ะ เอ๊ะ ภาพหน้าจอ ภาพเดียวกับภาพโปรที่เขาใช้เลย นี่ค่ะพี่ โชคดีที่ยังใช้ได้อยู่ ขอบใจมากนะ พี่น่ะชื่อบาสอยู่ชมรมว่ายน้ำน่ะ ยังไงถ้าเจอก็ทักทายกันได้ และตอนนี้ฉันก็รู้แล้วว่าพ่อมดที่เป็นแฟนฉันในบอร์ดน่ะ คือใคร ทำไมฉันถึงมั่นใจนะหรอ ก็เพราะว่าภาพนั้นเป็นภาพที่ฉันวาดให้เขาน่ะสิ ฉันเคยได้ยินที่เขาว่ากันว่าถ้าเราคุยกับใครเกินสี่เดือน นั่นคือความรัก ลูกสาวแม่ หมู่นี้น่ะขมักเขม้นจังนะ พักสายตาบ้างนะลูก ค่ะแม่ ในเวลานี้ตัวฉันน่ะ ชักจะเริ่มมีปัญหาเข้าให้แล้ว เพราะฉันเริ่มจะอินกับบทบาทที่ได้รับ อินว่าฉันเป็นแฟนของเขาจริงๆ แต่ฉันไม่กล้าบอกเขาหรอก ฉันกลัวอกหักนั่นแหละ บางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ฉันก็ได้แต่แอบหวังว่าการที่เราคุยกันบ่อยๆ ในบางเวลาเขาอาจจะคิดถึงฉันบ้าง ไม่ได้ไม่ได้อีโซ เลิกคิดเดี๋ยวนี้ ห้ามคิดอะไรกับเขาเด็ดขาด มันเป็นแค่การเล่นสนุกสนุกกันเอง แต่ถึงจะห้ามยังไงก็ยังคิดถึงอยู่ดี ฉันนี่มันไม่ได้ความเอาซะเลย
นี่รู้มาเมื่อวันก่อนยายอดโซ อุ๊ย โทษทีเรียกผิดยายอีโซน่ะ ไปยืนคุยกับพี่บาสหน้าโรงเรียนด้วยล่ะ
สวยก็ไม่สวย ไม่เจียมเลยเนาะ นี่น้องฟังได้แต่อย่าฟังแล้วไปคิดมากกับมันล่ะไอ้พวกคำนินทาแบบนั้นน่ะ ไม่หรอกค่ะพี่หนูก็ไม่สวยจริงๆนั่นแหละ น้องก็น่ารัก มั่นใจในตัวเองหน่อยสิน้องน่ะน่ารักในแบบที่เป็นน้องมันมีแค่น้องเท่านั้นที่จะน่ารักแบบนี้ได้คนอื่นน่ารักแต่ก็ไม่ใช่แบบนี้ไง น่าแปลกแค่เพียงประโยคนั้นประโยคเดียวจากเขาก็ทำให้ฉันรู้สึกราวกับว่าต่อให้ผู้คนบนโลกสักร้อยล้านคนจะมาบูลลี่ฉันฉันก็ไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไปแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันรู้ตัวแล้วว่าฉันกำลังหลงรักเขา มิได้หรอกถ้าฉันบอกเขาไปว่าฉันชอบเขาอยากจะรู้ตัวตนของเขาอยากรู้จักมากขึ้นเขาจะต้องเกลียดฉันแน่ๆถ้ายังคุยต่อเราก็จะไม่เลิกคิดสักทีเราถอยออกมาห่างๆดีกว่า แปลกทำไมพักนี้เจนนี่ไม่ค่อยคุยกับผมเลยล่ะหรือว่าผมจะทำอะไรให้ไม่พอใจ วันก่อนๆก็ไม่ได้พิมพ์อะไรที่ไม่ดีสักหน่อย เกิดอะไรขึ้นกันนะ อีโซนี่ลูกสาวแม่คงจะโตเป็นสาวเข้าแล้วจริงๆสินะ เรื่องหัวใจลูกไม่จำเป็นต้องผลีผลามหรอกลูกความรักต้องการความผูกพันและความผูกพันต้องการเวลา แม่หมายความว่าหนูควรจะให้เวลากับเรื่องนี้ไปเรื่อยๆก่อนเหรอคะ ฟังแม่นะอีโซถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คิดแบบเดียวกับเราเราก็อยู่ร่วมกับเขาในสถานะอื่นได้นี่ลูกความรักน่ะมีหลายแบบนะ แม่เชื่อว่าถ้าลูกรักเขาจริงๆลูกจะต้องอยากเห็นเขายิ้มแล้วก็มีความสุขใช่ไหมล่ะลูก จริงด้วยสิคะแม่ขอแค่เห็นเขายิ้มในทุกๆวัน พี่บาสคะต่อไปนี้จะไม่มีอวตารเจนนี่แต่จะมีอิโซที่คอยหวังดีกับพี่อยู่ห่างๆวันนี้ร้อนจังคอแห้งชะมัด เฮ้ยใครเอาน้ำกับผ้าเย็นมาวางเอาไว้ให้กัน มีโน้ตว่าแม่มดเจนนี่ของคุณหรือว่าจะเป็นเด็กในโรงเรียนนี้งั้นเหรอ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอมเธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นกี่ครั้งก็พร้อม อีกแล้วงั้นเหรอวันนี้ก็มีคนปริศนายกหนังสือตั้งนี้มาให้เราที่ห้องสภานักเรียนซะอย่างนั้น แบบนี้น่ะก็หมายความว่าเธอรู้ตัวจริงของฉันแล้วสินะ นี่ถ้าอยู่แถวๆนี้น่ะช่วยบอกฉันทีทำไมเธอถึงไม่ยอมคุยกับฉัน เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วค่ะเพราะถ้าคุยกลัวจะห้ามใจเอาไว้ไม่อยู่นะคะ คอยดูนะ วันนี้ฉันจะต้องรู้ให้ได้เลยว่าเธอเป็นใคร ขอให้ออกมาตามแผนที่ฉันคิดเถอะ สงสัยพี่บาสจะลืมเอาไปเก็บ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไปเก็บให้เขาก็ได้ การได้ปิดทองหลังพระคอยดูแลช่วยเหลือเขาเนี่ย เราก็มีความสุขดีเหมือนกันแฮะ ถ้าเทียบกับการพูดออกไปแล้วเขาเปลี่ยนไป แบบนี้น่ะยังดีกว่ากันเยอะเลย หยุดก่อน อีโซ เป็นเธอสินะ เธอคือเจนนี่ใช่ไหม เอ๊ะ พี่บาสอยู่ในห้องนี้ด้วยงั้นเหรอคะ ให้ตายสิ อุตส่าห์กังวลแทบแย่ว่าทำไมเจนนี่ถึงไม่ตอบแชทเฮนรี่เลย คือก็หนู เพราะเฮนรี่เคยบอกเอาไว้ว่า ห้ามเปิดเผยตัวจริงซึ่งกันและกัน และห้ามถามเรื่องนี้ แต่หนูอินไปนอกบทแล้ว หนูก็เลยพยายามที่จะเลี่ยงการคุย เด็กโง่ ตอนนั้นน่ะ พี่ก็พูดไปแบบนั้นแหละ ตอนนั้นกับตอนนี้พี่รู้สึกไม่เหมือนกันนี่นา จะไปเทียบกันได้ยังไง หนูค่อนข้างซื่อบื้อค่ะ พี่ช่วยพูดแบบเข้าใจง่ายได้ไหมคะ ก็รักไง รักมากๆเลย รู้หรือยัง ในฐานะพี่บาสคนนี้ ทางนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ รักมากๆ ในฐานะอีโซ รักไม่ต้องการเวลา แต่ทุกเวลาต้องการความรักนะคะ มาร่วมกันทำให้ความรักเบ่งบานในหมู่บ้าน Lovely Sakura ด้วยการกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ